เฮ้ย เออ เข้าล็อก นี่หลังจากเติมข้าวแล้วลุงก็ หยอด เอ้ย ดิฟ รู้สึกเหมือนดินจะมับมับนะครับตรงนี้ดินมับมับ ปุ๊บ เออ เก็บหัวงานนะครับเราจะเก็บหัวงานอยู่ ไวนะทุกคนไม่ไม่ช้านะครับใครบอกช้าไม่ช้าเลยนะ อ้าวลุงถอดร่มมาแล้วลุงลุงลืมใส่ร่มนะครับตอนแรกลุง ลุงประเทืองก็มีร่มอยู่ อากาศดีลุงบอกร่มถอดเลย อ่า ปึ๊บ เวลาเลี้ยวข้าวก็จะหยุดไหลนะครับ ไม่ใช่เวลาเลี้ยวด้วยไหลด้วยนะครับ นี่เห็นเห็นในมือลุงไหมนี่ เป็นคันโยกนะครับนี่ให้ข้าวมันไหลนะครับ ฝั่งนี้มีหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวลุงก็จะข้ามกลับไปฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ จะไปหยอดฝั่งโน้นต่อเดี๋ยวก็ไปดูทางขึ้นกันว่าลุงก็จะไต่ขึ้นแบบไหนนะครับ โอ้โหเนี่ยดู ดูดินมันดูดนะครับทุกคนนี่ ลุงต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับดินมัน ถ้าอะไรดินมันมับอะหรือดินเข้าฝักอะ แต่บ้านผมเรียกแบบนี้นะครับ อ๋อ เสียงฟาดไปเลยนะครับผม สังเกตนะครับดินจะขึ้นมาเป็นแบะๆเลยอ่ะ เสร็จแล้ว มี อ่าอันเดียวนะครับฝั่งโน้นเดี๋ยวข้ามมาจอดฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูขากลับกัน สี่เมตรนะครับความกว้างสี่เมตรเอ้ยลุงลุงใจเย็น ลุง ผมไม่เป็นห่วงลุงเหลือเกิน โอ้ลุงก็ซิ่งเกิน มาใส่เกียร์หนึ่งนะครับ ผมว่านะพี่จันตอนลุงเป็นหนุ่มๆอ่ะยิ่งกว่านี้อีก อยากเห็นตอนลุงเป็นหนุ่มอ่ะโอ้โหลุง มา
เปล่านะลุง โอ้โห มุดดินมาด้วยอ่ะ
โอ้ยฟรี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 ลุงฟรี
ลุงมันค้าง เออมันหากดแล้ว
ลุงสายหัว
ลุงมันค้างอันนี้อยู่ลุง
ถอยหลัง อ้าวล้อล้อแขน
ตามนะครับ
ปึ๊บ
มาแล้ว
โอ้มันตกท่อ เอาไม้ลองไหมลุง เดี๋ยวก็ได้ให้ลุงลองนะครับ
ล้อสูงแบบนี้ยัง ติดอก
นี่นะครับค้ำอก
ต้องเลี้ยวเลี้ยวกลับ
เอากระไดลองให้ลุงนะครับ
ซ้าย
ลงคืนฝั่งนี้หน่อย
เอกเอกซ้ายเอก
เอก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 ลงเอก
ไม่ได้ว่ะพี่เอก
ลงมาเอก ย่างย่างลงเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน
จะเอาเลยเหรอ
ลงเอาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาได้อ่ะ
โอ้ เออแน่นอน ลงมันจะค้ำไหมเนี่ย บ๊อบ โอ้ไม่ได้ลงติด
ขำอีกแล้วลุง
ค้ำอีกครับ
ขำอีกแล้วลุง
อ่าลุงร้องอ้าวเลยตอนนี้
ลุงร้องว่าเลย ไป
ลองลองเอาปูนลองนะครับ มันซุดตรงปากท่อนะมันเป็นท่อข้ามนะครับ ที่ผมเอาปูนรองให้ลุง มาเลยลุง
เลยเลย มาชันมาก มาเลย ได้แน่นอน
ก็ไม่ได้มันค้ำหน้าลุง
โอ้ ฝั่งนี้ไม่ต้องลองเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ติด
ลุงถอยก่อนล้อแขวนไปแล้ว โอ้ได้แล้วนะครับ
ขึ้นมาได้แล้ว
หลังจากแซะไปแล้วก็เอาบันไดขุด ลงบันไดรอตรงนี้ปะเนี่ย
มาเลย เอาบันไดลองไหม
ลองไปหน้าที่ปีศาจบ้าง
เดี๋ยวลงรอก่อนไป
ไอตอนลงไม่เท่าไรนะครับไอตอนขึ้นเลยแหละ
ได้
เพราะว่าสองข้างมันเป็นคลอง
รถ โอ้โหลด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 
ต้อง ใช้ความพอดีนะครับ บุ้ม นิ่มๆ
เลย
ตรงนี้ลงร้องมาเนี่ย
เนี่ย ยาว ตรงนี้ไม่ต้องอะไรมั้งติดสูง
เฮ้ยลุงลุงลุง ลุงจะเลี้ยวไปไหน
เลี้ยวเอง ได้ไหมลุง เดี๋ยวให้ลุงดูก่อนนะครับ
ลุง ลุงมองแล้วยิ้มยิ้ม สายกดหาง นี่เดี๋ยวกดหางนะครับเดี๋ยวเพื่อ เดี๋ยวไข่แตก <laughs> เดี๋ยวไข่แตก
อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็เป็นระบบเลี้ยวเนี่ยเหมือนคล้ายๆอ่าสายพานนะครับ เวลาลงยกก็ยกข้างไหนข้างนั้นมันก็ คล้ายๆว่าจะหยุดข้างนึงนะ เฮ้ยพี่ตัน <laughs> เออไม่เป็นไรลุงลุงผมไม่เป็นไรโอ้โอ้ ลุงจะเล่นแบบนี้บ่อยไม่ได้นะ โอ้
ไงดีอ่ะ ยากนะ ไหวไหมหรือยังไง
เอาดีๆนะลุง สายกดให้อยู่นะ
แล้วผมจะดีดไปนู่นแหละ
<laughs>
ไม่อยู่นะครับวันนี้ มีสิทธิ์ที่ว่าจะลงไปข้างหน้าได้ง่ายๆนะครับ
โอ้ หลอดหลอดแล้วนะครับ <laughs> โอ้
ได้แล้วได้แล้วได้ยัง
เอาปลดออกได้แล้ว
อ่าถอดออกได้เลยนะครับผมโอ้ยากยากเหมือนกันนะลุง
โอ้
เออ
ยากเหมือนกัน
เอาพี่จะพอตัวใหญ่
ทางเนี่ย โอ้
ขึ้นขึ้นที่
จะเริ่มมากระไดไว้ลงด้วย
กระได เดี๋ยวผมเก็บมาให้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะดูตอนลุงหยอด <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้
ลุงจะไป อืม อืม ไปหยอดไปไหนลุงไปไหนอีก เฮ้ยลุง ลุงลุงจะลงไปไม่ได้นะ
ลุงมาหยอดแล้ว
โอ้โห โอ้
แต่มันก็ไม่แก้วแบบ
เดี๋ยวขามอกอีกนะลุงอ๋อ อ๋อดิ้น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  เออตะกายไปได้นะครับทุกคน โอดัน ใส่เกียร์ ปักไป <laughs> อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ปุ๊บโอ้ เสร็จแล้วนะครับ ลุงก็จะกลับบ้าน เออ เออ ก็ใช้วิธีขึ้นปีนแบบนี้นะครับ เออ เอา เออ เข้าล็อก ขานี้ไม่ล็อก ปัง ปังหนีบขา เสร็จ เรียบร้อย ลงจบลง จบงานกี่ไร่วันนี้ทั้งหมด
เหลือสิบห้าไร่เอง
สิบห้าไร่
มันคุยมากก็ทำงาน
แหวะคุยมากก็ทำงาน
จริงไหมนะ
ครับ
เป็นธรรมดาลูก
ไปดูหยอกแป๊บเดียวน่ะ
ครับ
หยอดไม่ถึงชั่วโมง
เขาเรียกว่าเป็นธรรมดา
กินข้าวนานกว่ากันนะ
หมดโมยิ่งเจอไปสันคนโมต้องขับรถนาน
เออ เจอพี่สันไปชวนคุยไปอยู่เลย
เออจริงอ่ะจริงเอาก็เสียมใช้ดินเองยกไม่ไหว
จบงานที่สิบห้าไร่นะครับวันนี้
เออ
ไร่ละร้อยแปดสิบ ฟันไปสามแสนกว่าแล้ววันนี้
ร้อยแปดสิบ
เหรอเหรอไร่ร้อยแปดสิบนะครับ
เออร้อยแปดสิบแต่ก่อนนี้ร้อยห้าสิบขอขึ้นอีกสามสิบบาท
อ่ะโอเคนะครับผม ครับน้ำมันแพง
มันแพง
โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วย
ตำราก็สองร้อยนะ
ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ต่อไปอ่ะ